โอ้โห ปรบมือให้ดังๆเลยนะฮะ อันนี้เป็นการแสดงโขนนะครับ อันนี้คือตัวอะไรนะครับ
หนุมานค่ะ
หนุมานนะฮะ สุดยอดมากๆเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นการแสดงโขนในพื้นที่ของหนองโพอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ต้องบอกว่าที่เนี่ยปกติเขามีโขนกันอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การต่อยอดจากโขนจากการแสดงแบบนี้นะครับ ก็ต่อยอดมาเป็นของที่ระลึกเป็นผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ ด้วยเป็นภัณฑ์ Cpot ของวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับช่วงสรรหามาเล่าของเรานะครับ ก็จะมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่นี่กันครับ ทางด้านของวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ครับ เรามีการคัดเลือก
ค่ะ
Cpot เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ ต้องถามก่อนว่า Cpot คืออะไร
Cpot ก็คือ Culture Product of Thailand แล้วก็เรียกกันสั้นๆก็คือ
อืม
Cpot นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม
ครับ อืม
ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจะสรรหาสินค้าและบริการที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะคะที่จะมาต่อยอดเพื่อจะสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ครับ อืม
ในพื้นที่ของชุมชนหนองโพเนี่ยจะมีการแสดงเรื่องโขนเนี่ยเป็นการแสดงของชุมชนมีมานานแล้วนะคะแล้วก็ก็จะมีการที่จะต้องใช้ก็คือมีหัวโขน
ครับ อืม ครับ
มีหัวที่เกี่ยวข้องนะคะในต่างๆ คราวนี้เราก็สืบวัฒนธรรมอะค่ะต้องเอาเอกลักษณ์ของชุมชน การแสดงเนี่ยเอามาสร้างรายได้ พัฒนารูปแบบให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่านะคะ จากว่าถ้าแบบเดิมเนี่ยจะเป็นหัวใหญ่ๆ เป็นหัวการแสดงอย่างเรียกหัวทศกัณฐ์หัวพ่อแก่และหัวพิฆเนศเนี่ยจะเป็นหัวใหญ่ๆ
อืม
คราวนี้พอหลังจากที่ถ้าจำไม่ผิดนะผลิตภัณฑ์ของหัวโขน แล้วก็เครื่องเครื่องละครเนี่ยจะเป็น Cpot ในรุ่นแรกน่าจะได้รับการคัดเลือกในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อาครับผม
เพื่อมาพัฒนาต่อยอด
อืม
คราวนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการนะคะ จะมีของเอ่อผู้รับผิดชอบในระดับกระทรวงเนี่ยส่งนักพัฒนาพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือจากรูปแบบเดิมๆใหญ่ๆ เรามาพัฒนารูปแบบที่จะทำเป็นของสินค้า
ครับ
ที่ระลึกได้ยังไง มันก็เลยย่อขนาดลงมา
อืม
รู้จัก สิบแปด มงกุฎไหมคะ
เคยได้ยินชื่อฮะ
เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยค่ะ สิบแปด มงกุฎ
อ๋อ คุณผู้ชม
เนี่ยค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
คำว่า สิบแปด มงกุฎที่เรามักจะคุ้นหูเคยได้ยินชื่อกันนะคือแบบแหมโจร สิบแปด มงกุฎแบบมีหลายหน้าหลายตาหลอกกันไม่ได้เรื่อยเลย สิบแปด มงกุฎก็คือมาจากโขนนี่แหละใช่ไหมครับอืม
นี่ใช่ค่ะ พลพรรคของหนุมานทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ พวกลิงเนี่ยค่ะจะมี สิบแปด ตัว จะมี สิบแปด
อ่า
หัว
ครับผม
คราวนี้ก็คือกระทรวงวัฒนธรรมก็ส่งเสริมโดยพัฒนาโดยนำผู้ประกอบการก็คือพี่ณชุลีเนี่ยไปพัฒนารูปแบบออกแบบว่าจะทำยังไงให้เป็นสินค้าทางวัฒนธรรมหรือ Cpot
ครับ อืม ครับครับ
นะคะก็นี้ก็คือเดี๋ยวในส่วนของการพัฒนาเนี่ยเดี๋ยวจะลองถามที่ผู้ประกอบการได้เลยค่ะ
ครับผม อ่า ถามทางด้านของผู้ประกอบการกันบ้างนะฮะ อย่างที่เราบอกว่าเริ่มจุดเริ่มต้นมาเลยเนี่ย คือในพื้นที่ของเรามีการแสดงโขนกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็นศิลปะวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับชาวหนองโพอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์มาเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เองครับมาในตัวของผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างกันบ้าง ตอนนี้มีอะไรอย่างไรกันบ้างครับ
อ่าผลิตภัณฑ์ที่ทำเป็น พื้นฐานของของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นเศียรของครูบาอาจารย์ค่ะเศียรพระพิฆเนศพ่อแก่พระพิราบนะคะ
อ่าครับ
แล้วก็เราก็จะทำเป็นพวกตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์
ครับ
ก็จะมีฝ่ายยักษ์ทศกัณฐ์ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ฝ่ายพระรามพระลักษณ์
นี่คือตัวละครขออนุญาตนะฮะอีกให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
ค่ะนี่คือตัวละครค่ะ ค่ะ
นี่นะฮะนี่คือเป็นตัวละครที่ทำกันก่อนหน้านี้ต่อยอดมาจากหัวโขน
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่เอามาทำประกอบการแสดงแบบนี้ก็เริ่มทำจำลองนะครับเป็นตัวละคร
ค่ะ
ได้รับความสนใจอย่างไรบ้างครับ
ก็มีค่ะ มีตามโรงเรียนนะคะ แล้วก็สถาบันต่างๆ
อ๋อ
ค่ะ ที่เขาจะเอาเป็นสื่อู
คือเพื่อเอาไปด ไปเป็นสื่อการเรียนการสอน
ค่ะ สื่อการเรียนการสอนค่ะ
อ่ะจากนั้นเองก็ทราบว่าอ่ะพอเป็นการตลาดในด้านของการสื่อการเรียนการสอนแล้ว
ค่ะ
คราวนี้เราก็เริ่มคิดที่จะทำเป็นของที่ระลึกจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่ด้วยรวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยเริ่มต่อยอดเป็นอะไรต่อครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากที่เป็นเศียรใหญ่นะคะ เราก็ต่อต่อยอดมาเป็นเศียรเล็ก นี่จะเรียกขนาดขนาดเล็ก และอันนี้ก็ขนาดจิ๋ว
ขนาดจิ๋ว
ค่ะ
การทำผมสอบถามกระบวนการทำณปัจจุบันเนี่ยครับผู้ที่มาทำกันเนี่ยในชุมชนของเราเองเลยใช่ไหมฮะเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนรุ่นเก่าอย่างไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ แรกๆจะเป็นคนรุ่นเก่าค่ะ รุ่นเก่าแล้วก็จะเป็นคนที่คิดลายฉลุลายค่ะคนในชุมชน
อืม ครับ
แล้วต่อมาก็เอาความรู้ตรงนี้มาเผยแพร่ให้กับเด็กในชุมชนเรา
อืมครับ
เช่นในโรงเรียนเด็กที่มีความสนใจ
ครับ
ทางนี้เราก็จะเปิดโอกาสสอนให้
ก็คือณตอนนี้ก็คือในพื้นที่ของเราเนี่ยคนรุ่นใหม่หันมาสนใจกันมากยิ่งขึ้นแอบกระซิบคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะฮะอย่างการแสดงนี่น้องหนุมานของเราเปิดหมวกให้กับคุณผู้ชมเห็นหน่อยครับนี่ไหมฮะนี่ก็คือเป็นคนรุ่นใหม่หล่อเหลาเลยนะฮะที่ทำมาทำการแสดงให้เราได้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้ตลาดของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ตลาดของเราคือดีมาตลอดเลยค่ะแต่มาประสบตอนช่วงโควิดนิดหน่อยค่ะ
อืมอืม โควิดอ่าครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเริ่มมีคนต่างจังหวัดเช่นพวกภูเก็ตอะไรอย่างนี้จะเริ่มมาสั่งของค่ะ
ครับ ครับ แต่ละอย่างทำนานไหมครับ
ก็ใช้เวลาค่ะ
อ่ะอย่างหัวโขนหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยอะครับ
ก็ประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวันนะฮะแล้วถ้าเกิดเป็นเล็กๆครับเผื่อใครอยากเป็นของที่ระลึกอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างเล็กๆอย่างนี้การผลิตก็ใช้เวลาเหมือนกันเพราะการเขียนหน้าเนี่ยต้องละเอียดมากค่ะ
ครับ อืมประมาณกี่วันครับ
ประมาณหัวคือเราจะทำรวมๆกันเลยค่ะ
อืมอืม ครับ
ทีละสิบยี่สิบหัวก็อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ อาทิตย์หนึ่งในการทำนั่นเองนอกจากนี้ยังมีเครื่องประดับด้วยใช่ไหมฮะเครื่องประดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวละคร
ใช
ต่างๆที่เอา
่ ค่ะ
ตามโรงเรียนหรือว่า
นี่รัดเกล้า
ใครที่อยากแต่งตัวชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะร้านชุดเช่าอะไรพวกนี้
ใช่
อืมครับผมก็เอาไปใช้ได้นะฮะอันนี้ก็คือมีทำด้วย
ค่ะ ทำด้วยค่ะ
สั่งได้เลยนะฮะ
สั่งได้เลยค่ะ
ช่องทางครับเป็นยังไงบ้างช่องทางในการติดต่อ
ค่ะในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะในช่วงสถานการณ์โควิดหรือหลังจากนี้ไปในกระทรวงวัฒนธรรมมีการทำเว็บไซต์
ครับครับ อืมอืม
Cpot Shop
อ่า
สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ Cpot Shop กระทรวงวัฒนธรรมได้เลย
ครับ
จะมีรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆสินค้าทางวัฒนธรรมน่ะทั่วประเทศ มีรูปอยู่พร้อมราคา พร้อมสถานที่ติดต่อได้เลย
อืม
สามารถติดต่อออนไลน์
ครับ
ซื้อทางออนไลน์ได้เลย
ครับ
ทั้งกับผ่านทาง Cpot Shop ค่ะ
ก็คือผ่านทางเว็บของกระทรวงวัฒนธรรมนี่แหละนะครับ ไป Cpot Shop แล้วก็ท่านสามารถเลือกจังหวัดเลือกพื้นที่อ่ะอย่างที่นี่คือจังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์ค่ะ
ก็ไปเลือกที่อำเภอตาคีอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะใช่
ก็จะขึ้นมาเลยว่า Cpot มีอะไรอย่างไงบ้างทราบว่าจังหวัดนครสวรรค์ยังมีอีกหลายอย่างเลยที่เป็น
ค่ะ
Cpot ที่ขึ้นชื่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเรามีเวลาเราลงพื้นที่กันบ่อยๆนะครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันครับว่าในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์มี Cpot อะไรที่น่าสนใจนอกเหนือจากในเรื่องของหัวโขนเป็นของที่ระลึกแบบนี้บ้างอ่ะทิ้งท้ายครับอยากให้พี่ผู้ประกอบการได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยครับได้มาสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเรากันหน่อยครับ
ค่ะ ก็ฝากนะคะ ฝาก ท่านผู้ชมค่ะ ที่ใครสนใจที่จะมาชมสินค้าของเราเนี่ยมาได้นะคะ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้า หมู่สอง ตำบลหนองโพ อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ หรือว่าที่วัดหนองโพนี้ได้ค่ะ
อืม ครับมาที่นี่นะฮะก็สามารถมาถามหาคนแถวนี้ได้เขารู้จักกันทั้งนั้นเลยนะครับก็ใครอยากเป็นของที่ระลึกก็ซื้อได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณทางด้านของวัฒนธรรมสำนักงานจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ทางผู้ประกอบการด้วยนะครับแล้วก็ชาวหนองโพอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับแล้วก็นี่เลยนะฮะนักแสดงของเราขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ